มาแล้วครับ ศูนย์รวมรถมือ 2 ตรงปกได้รับรถล้านเปอร์เซ็นต์ครับ กับคันนี้เลย Toyota Vios 1.5e ปี 2012 ครับ กับราคาพิเศษใหม่ปีนี้ 198,000 บาทเพื่อนๆ ซื้อสดพูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับ ส่วนจัดไฟแนนซ์จัดได้เต็มๆครับ ส่วนใครติดเครดิตอะไรยังไง เราช่วยดันได้ออกรถได้แน่นอนครับ ใครสนใจรถคันนี้จอดอยู่ลาดพร้าวเพื่อนๆครับ ใครอยู่ไกลก็วิดีโอคอลได้ครับ ที่นี่ผมการันตีเลยครับว่าเฮียคิวเขาคัดสรรแต่รถบ้านครับ เป็นรถบ้านเดิมๆ สวยๆ ประวัติดีๆ งามๆครับ กับราคาพิเศษสุด ซื้อไปไม่ต้องซ่อมครับ ซื้อไปขับยาวๆ รถสวยงามจริงๆ วันนี้ปิดจบไปแล้วอีก 2 คันครับ คันนี้สวยๆเลยกับราคา 198,000 บาท ใครพร้อมจบรีบมาดูรถได้เลยครับ ใครอยู่ใกล้ลาดพร้าวมาด่วน ใครอยู่ไกลวิดีโอคอลได้เลย สนใจจองหรือนัดหมาย 0885845375 ด่วนเลยนะครับ